ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุไรวรรณสมตน ประธานกลุ่มวิสาหกิจ ทอผ้าบ้านหนองนกเขียน ค่ะ ก็กลุ่มได้เริ่มขยายวัตถุประสงค์ของกลุ่ม เมื่อก่อนทอผ้าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มีเรื่องของแพทย์แผนไทยมาส่งเสริมเรื่องปลูกกัญชาทางการแพทย์ ทางกลุ่มได้มีความประสงค์ ปลูกกัญชาของจังหวัดเรา จะได้ปลูกกัญชาอยู่นี้ให้ทำโครงการเนาะ แต่ละอำเภอกระจายออกมา พอดีท่านนายอำเภอนิคมคำสร้อย ได้มองเห็นว่ากลุ่มมีศักยภาพ ท่านนายอำเภอก็เลยมอบให้กลุ่มทอผ้าบ้านหนองนกเขียน เป็นผู้ปลูกกัญชาให้แพทย์แผนไทย เพื่อสกัดน้ำมันกัญชา พอเราได้รู้ว่าเราได้ปลูกกัญชา เราก็เริ่มดำเนินการ กับรพสต.บ้านสุริโย ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารค่ะ ในหมู่บ้านหนองนกเขียนนี้ เมื่อก่อนก็เป็นป่าดงบักอี่ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเรามาปลูกกัญชานี้กัญชาจะให้มีลมพัดตลอด ถ้าปลูกที่อื่น ที่อื่นจะใส่พัดลมเข้าไปให้ต้นกัญชานี่ไหวติงตลอด เพื่อผลิตสารดี แต่ว่าอยู่ที่หนองนกเขียนของเรา มันจะมีลมจากใต้ขึ้นเหนือ เพราะฉะนั้นหนองนกเขียนจะมีลมตลอด แล้วก็สตอรี่ของเราก็มีกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้พัดลม เราใช้ธรรมชาติบวกธรรมชาติ กัญชาหนองนกเขียนอาจจะดีที่สุดค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ออกจากกลุ่มเราก็มี จากกัญชาเนี่ยจะมีชาชง เครื่องต้มยำ ชุดดองเพื่อสุขภาพ มียาหม่อง มีพิมเสน ในอนาคตเราอาจจะเป็นพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องสำอางก็ได้ ในอนาคตค่ะ ก็อยากให้ว่ากฎหมายออกมาชัดเจน กลุ่มจะไปทางแนวทางไหน วิสาหกิจชุมชนจะไปยังไง ผู้ได้รับอนุญาตก่อนอนุญาตหลัง เราจะทำยังไง เกี่ยวกับกฎหมายค่ะ ตัวนี้ให้ชัดเจนกว่านี้ แล้วเราจะได้ปรับ กลุ่มก็จะได้ปรับใส่ เพราะว่าถึงยังไงว่าจะให้เลิกปลูกมันก็เลิกไม่ได้แล้ว เพราะว่าโรงเรือนก็ได้สร้างมาแล้ว เราได้รับอนุญาตแล้ว ทีนี้มาปลดล็อกกัญชา เราก็ต้องอยากได้ความรู้เพิ่มเติมจากตรงนี้ให้ชัดเจนค่ะ คือแนะนำว่าถ้าเราจะปลูก มันมีเชิงพาณิชย์กับกลุ่มเนาะเราต้องรวมตัวกันอย่างน้อย7 คนไปจดวิสาหกิจชุมชนกับเกษตร แล้วเราค่อยมาดำเนินการว่าบางคนก็ลงไป10 ต้น ถ้า10 ต้นอย่างกฎหมายออกมาก็บอกว่าขายไม่ได้เนาะเพื่อรักษาตัวเอง อันนี้เราก็ถ้ามีคนว่าจะปลูกก็ให้รวมตัวกันและไปจดวิสาหกิจชุมชน เพื่อปลูกกัญชาพาณิชย์ การพาณิชย์เนาะ ค่ะ